สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องวันนี้สภามากินตำซั่วข้าวปุ้นค่ะ นี่บ่คนตำค่ะ พี่น้องตำซั่วข้าวปุ้นเผ็ดเปรี้ยวหวานสไตล์เกาหนูค่ะผักก็จะมีต้นกระเทียมญี่ปุ่นนะคะ บักเขือค่ะ พี่น้องผักกาดหอม แล้วก็ผักบุ้งลวกนะคะ พี่น้องบักถั่วฝักยาวแล้วก็ใบหอมนะคะ ก็สกินกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำไม่เด้อค่ะ พี่น้องเป็นแรงกำลังใจให้กันค่ะ พี่น้องมาไล่แมงวันซอยกันนะคะมื้อนี้ปลาร้านงๆแมงวันมากค่ะ มานั่งกินด้วยกันดนๆยาวๆไปค่ะ พี่น้องมาค่ะแซ่บๆวันนี้มาวิวบรรยากาศหลังบ้านเดี๋ยวหนูให้เบิ่งวิวกันค่ะนี่ค่ะเห็นเป็นแม่น้ำนี่ค่ะ พี่น้องมีแต่ปลาชะโดใหญ่ได้พี่น้อง นี่ค่ะ บางมือมันขึ้นมาเล่นน้ำขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ ขึ้นมาเล่นน้ำตีกันยอกัน อยู่ปัวปะปัวปะพี่น้องพวกหนูก็ได้แต่นั่งเบิ่ง บ่มีอุปกรณ์นะคะ อืม แม่ว่าได้กินปลาร้าพี่น้อง กินไม่เคยเบื่อ วันนี้วันอังคารแต่ว่าจะใส่เสื้อแดงค่ะพี่น้อง หมด อืม แมงวันพี่น้อง ต้นกระเทียมญี่ปุ่นปานต้นหอมบ้านเฮาเลยพี่น้องขึ้นขึ้นจมูกเลยค่ะ อืม กรุงเทพเพิ่งเพิ่งหนาวมื้อนี้เลยค่ะพี่น้อง เพิ่งมีลมว่อยๆ อืม แมงวัน มาไล่ใส่กัน อืม พี่น้อง <laughs> หินขึ้นจมูกเลย หน้าตาหนูเป็นคนจังซี่เด้อค่ะ เป็นคนที่แบบว่าเหมือนจะบึ้งเหมือนจะบูดแต่ว่าที่จริงอ่ะบ่มีหยังเด้ เป็นคนกันเองง่ายๆค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั้งแฟนเพจน้ำเด้อค่ะ อืม แมงวันพี่น้อง มาไล่ใส่กัน แมงวันมันได้กินปลาร้า มื้ออื่นนี่ก็เฮ็ดงาน ปกติพี่น้อง จ้องเห็นตำบักหุ่งหนูบ่ เบิ่งบรรยากาศไปนำด้วยค่ะ พี่น้องเข้ามาแล้วไทยเบิ่งฮอด ตอนนี้นะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแม่เด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคน เป็นกำลังแรงใจค่ะ หนูแน่บ่เห็นตัวหนูเลยค่ะ มันย้อนแสง คลิปกินในสวนหนึ่ง ถ้ามีเวลาเลยค่ะพี่น้อง ก็จะได้พามากิน ถ้าไม่มีเวลาก็ กินในบ้านในครัว กินแล้วก็เก็บล้างในหันเลยค่ะ ก็เลย ต้องกินอยู่หัน ต้นอันนี้หนูสูบบ่ไหว มันหิน กระเด็น บรรยากาศพี่น้อง ลมเปลี่ยนทิศ ลมเปลี่ยนทิศแล้วก็ เครื่องบินก็เปลี่ยน หนูว่า วันไหนหนูมีเวลาหนูจะไปซื้อเนื้อ มาเฮ็ดก้อยกินอยู่พี่น้อง หนูเห็นหมู่หมู่หมู่เพื่อนๆกินใน YouTube หนูก็คิดอยาก แต่ว่าก้อยแบบก้อยแห้งๆบ่ใส่เลือดนะแม่หนูมักจังซั่น ก้อยขมๆกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือสิมีแฮงหนูว่า คลิปนี้กินแล้ว ก็จะลงเลยอะพี่น้อง มื้อแลงหกโมงแลง หนูกินอยู่ตอนนี้ประมาณห้าโมงค่ะ กินแล้วแลงเลยเลยค่ะ บางมื้อด้วยค่ะพี่น้อง หนูก็จะลงสองคลิป บางมื้อก็คลิปเดียวค่ะ แซ่บ แมงวันกับมานำ <laughs> มันแทบบ่เห็นเจ้าของ ถ้าหนูสไลด์สดจะมีคนเบิ่งบ่คะ ใส่เบิ่งบรรยากาศ พี่น้อง แซ่บหลายเบิด แต่ผักบ่เบิด ใส่เบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูใส่เบิ่งบรรยากาศด้วยค่ะ เดี๋ยวหนูใส่เบิ่ง อ่ะ กลับกล่องมาได้แล้วพี่น้อง หนูใส่กล่อง กล่องหน้า เบิ่งสิก็ได้ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮา ไปละจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเมนูอาหารคือเก่านะคะมาเบิ่งกันว่าจะเป็นเมนูอีหยังเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะให้เบิ่ง ลมใบว้อยคุณพี่น้องเห็นบ่ค่ะที่เป็นตายๆอยู่คุณค่ะ ไม่คือบัวเลยค่ะบัวหลวงบัวโป่งมันเท่านี้แหละค่ะพี่น้องแต่ว่า เพื่อนบอกว่า โบ่งกินนอนกินค่ะตายค่ะบ่ได้ใส่ยาบ่ได้ใส่หยังเลยเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะมันตายตายเองโดยธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ ผักกระถินกะแก่ เบิดละค่ะนี่ค่ะ นี่จ้าไปละค่ะพ้อกันคลิปหน้าเมนูอาหารคือเก่าค่ะสวัสดีค่ะ